สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้เรามากับปืน War Hunter Thunder นะครับ เป็นร่าง Awake ของ War Hunter ธรรมดานะ โอเค คิดว่า War Hunter ธรรมดาเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ ดีพอๆกับ Barrett เลยนะครับ โอเค แต่ว่าปืนกระบอกเนี้ยเพื่อนๆน่าจะยังไม่เคยเห็นเว้ยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับคลิปนี้ โอเค ลุยครับ ยาวมีเปล่า ยาวไม่มีเว้ย วิ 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 บอกเลยไม่ยิงไม่ซูมยิงก็ยิงได้ครับ มาระเบียง ระเบียงไม่มีครับผม แม่งถ้าเป็นกระสุนโคตรไฮเทค ชิงชิงนะครับ โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันฟรีปะที่สองตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่เกิดมันอยู่เกิด ไอตัวนี้มันว้าป่ะทุกคน มึงผมจะเล็งตรงไหนดีวะนี่ไงโดนละนะครับโอเคสวย รู้สึกว่าถ้าเรายิงโดนนี่กระสุนมันเพิ่มให้เราด้วยเหรอวะ น่าใช่นะยิงโดนแล้วกระสุนมันเพิ่มปะ ผมยิงแล้วผมยังไม่ทันเปลี่ยนกระสุนเลยมันกระสุนมันเพิ่มแล้วนะครับ อุ้ย หลบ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 โอ้โห ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน โอเคครับตอนนี้เพื่อนเราก็เล่นอยู่นะ ยังไงเฮ้ยเพื่อนยิงไม่โดนเหรอ ชิบหายแล้ว แล้วอย่างนี้เจอแล้วปังเรียบร้อยครับ โอเคสไนบอลนะคนนี้ ยาวมีหนึ่งครับ จังหวะนี้สุ่มอยู่แต่ไม่โดนครับเรียบร้อยเลยนะฮะ ผมอยากได้ปลาน้ำตาลมากเลยอะนะครับเห็นบางคนที่เขาสุ่มแม่นๆนะฮะผมนี่สุ่มอย่างกากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงเกมดังหรือเปล่านะผมก็ปรับแบบเดี๋ยวผมไปปรับในโปรแกรมเพิ่มเสียงเอาก็ได้นะโปรแกรมตัดต่อนะครับ เอาวะเอาวะ โอเคครับไปครับต่อเลยนะครับ รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวโดนสุ่มครับ สวย เราจะสุ่มไปเกิดแล้วก่อนนะครับตอนนี้ ไม่โดนนะแต่ไม่ตายนะครับ damage เข้า93นะ บนระเบียงมีปะสุ่มระเบียงครับ ยังไม่เจอครับ ไปครับทุกคนไปยาวครับเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว จัดปุยจัดปุย เล่เหรอ อ๋อเรียบร้อยครับโดนเพื่อนเก็บไปแล้วนะครับ โอ้ทำไมมันง่ายจังวะ นะบทจะยากก็ยากจัดบทจะง่ายก็ง่ายเกิน Reload แป๊บอุ้ยเหี้ยเกือบตายเดี๋ยว ขอเต้นนิดนึงนะครับ อ่ะตรงนี้เต้นตรงนี้ครับ โอ้โหและกันแสงไม่มีด้วย ทำไมผมมันจนยังวะถ้าเต้นไม่มีกันแสงตายแล้ว ของหมดแล้วนี่ ยาวมีปะ ยาวไม่มีเหรอเดินเลยแล้วกันไปทุกคน ไปครับไม่มีนะยาวเคลียร์ยาวเคลียร์ยาวเคลียร์น่าจะอยู่เนินครับ เฮ้ยยังไม่โดน เฮ้ย ยังโดนครับ เอ้าเชี่ยไม่โดนเหรอนึกว่าโดนครับโอ้โห ผมไปเอาตัวเนินก่อนเลยเนี่ยตอนแรกอะนะเพราะมันยืนนิ่งไงครับมันยิงง่ายเนาะ สวยเพื่อน มันดาวคูนอฟใช่ไหม ดาวคูนอฟร่างอะไรวะเนี่ยทำไมไม่คุ้นเลยวะ ท่าสับแม่งแปลกด้วยนะครับ <laughs> สนุนเหลือคนเดียวแล้วยังไงครับ ไม่ได้ยินเสียงเหรอเพื่อน ยาวยาว กองสไนเพื่อนกองสไน อุ้ย คนนี้เขาถึกว่ะเชี่ย ลันลันวิ่งกับพี่ตูน เฮียทุกคนตอนนี้เราเล่นยาวนะครับ มีปะวะยาวมีปะวะทำไมยาวไม่เงียบจังเลย มีผมดันแล้วนะ ดันแล้วทุกคน เฮ้ยไม่มีครับไม่มียาวไม่มีครับ อุ้ยเฮียชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ย โอเคตายครับ โอ้ ไอ้เหี้ยชิบหาย เอ้ยเพื่อนยังไงดีเพื่อน ดาคูนอฟกับเวิร์นเตอร์ ผมยิงไม่โดนเลยเหรอโดนสักทีครับไม่กว่าจะโดนนะ วันนี้สกอร์เรา 8-8 นะยังไม่ติดลบครับยังไม่ติดลบ ยังเล่นได้อยู่ การที่เราเข้าโกนี่เป็นอะไรที่โคตรเสี่ยงนะครับเพราะว่าต้องตายว่ะเข้าโกมาเนี่ยนะครับ เฮ้ยแต่รอดแต่รอด โอเคครับได้ยินเสียงซุ่มอยู่ฐานนะน่าจะได้ยิงฟรีตัวสองตัววะ โอเค เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะโอเคสวยครับ มัวแต่ซุ่มอยู่ไง <laughs> ไม่มองหน้ามองหลังเลย เอาเฮียโหจะโชว์ยิงแบบหลังฟรีๆแล้วหล่อซะหน่อยครับ แม่งเพื่อนเราเก็บไปก่อนเฮีย ไปครับไปครับ รีบเดินนะครับรีบเดินรีบเดินเลยด่วนๆเลยนะครับ โอ้ย สวยเพื่อน เกิด อ๋อโดนไหนยิงวะ โกเหรอ เพื่อนเอาโกทีดิ ยัดไปเลย ลุยสวย ตัวนึงมันอยู่ไหนวะ มาทุกคนตอนนี้เรามากับมีดนี้แล้วนะผมเปลี่ยนมีดไปแล้วนะครับมีดนี้นะช่วยวิ่งให้ไวขึ้นนะนิดนึงวิ่งไวขึ้นนิดนึงครับ โอเค ฮึบ ยังไม่มีคนมาครับ เลตัวหนึ่งเพื่อนเลตัวหนึ่งเลตัวหนึ่ง เลตายยังวะ ตายแล้วเหรอโอเคตายแล้วครับ ยาวมีตัวหนึ่งนะกล่องสไนใช่ปะ ไม่มีกล่องสไนไม่มีน่าจะอยู่ยาวครับ ตายครับผมเรียบร้อยฮะ ตัวนี้อยู่ไหนวะเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> โอ้โหมัน easy จังเลย นะครับอีก2วิเราจะปิดเกมแล้วเนี่ย ชึบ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  เชื่อเพื่อนเราโดนสุ่มไปแล้วตัวหนึ่งชิบหายละเราจะสุ่มไปเนินก่อนแล้วกันนะตรงนี้ โดนมั้งบอกวะเนี่ย ไม่โดนเลยทุกคนยิงแรงกลัวเนี่ย เนินมีเนินมีเนินมีเนี่ย <laughs> สวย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 เอ้าเฮ้ยมาไงเนี่ย เรียบร้อยครับหมดแล้ว มาอีกวินเดียวอีกวินเดียวเราจะปิดเกมแล้วนะครับ ทีมเราแม่งโหดเกินนี่อ่ะ ดูที่หนึ่งมันยิงไป17ตัวแล้วอ่ะบ้าไปแล้ว ใช่คนหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเต็มๆเลยนะนั่น เอ้าเฮีย เรียบร้อยครับผมโดนเก็บเลย นะครับ สวยเพื่อนเอามันเอามันเอามัน ต่อดวนอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงยังไงครับเรียบร้อยฮะโอเคฝั่งนู้นเรือ2ครับฝั่งเราเรือ3นะ แล้วมีแต่ตัวโหดๆอ่ะที่หนึ่งยังอยู่ด้วยไอ้ตัวดูดิดูชื่อมันดิไอ้ชื่อแม่งมึงน่าจะบินนะชื่ออะเกือบชื่อไม่สร้างสรรค์เลยอะ อะไรครับ สไนบอลไม่คมมาก โอเคครับทุกคนอันนี้ผมก็จะถือเป็นโบนัสท้ายคลิปให้นะครับสำหรับวิธีการหาปืนนี้นะครับอันนี้จะเป็นการหาที่ค่อนข้างยากนะครับอาจจะแบบใช้ดวงสุ่มแต่มันหาฟรีนะทุกคนก็คือเราต้องปล่อยสัตว์เลี้ยงมาจนภัยนะครับเนี่ย3ช่องเนี่ยปล่อยช่องไหนก็ได้นะปล่อยไว้3ช่องยังก็มีโอกาสได้ปืนดีๆครับปืน8ดาวเนาะ ครับผมก็ปล่อยไปแล้วผมก็ได้มาฟรีเลยนะครับสำหรับปืนนี้นะนะครับรับมาครับเดี๋ยวในโหมด PVE จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกันต่อเลยครับ โอเคนะครับแล้วนี่ก็คือถ้าเราเอาปืน War Hunter เนี่ยมาเล่นในโหมด PVE นะครับกระสุนมันก็จะไม่จำกัดนะนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วแม่งยิงรัวด้วยแล้วแม่งมีเป้าด้วยทุกคน ดูดิไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกงครับเนี่ย เข้าเม็ดละ600กว่านะครับถ้าเราปาระเบิด JD หรือว่าน้ำแข็งไปเนี่ยก็ 1,300 อุ้ย โอ้โห ตามนี้เลยนะครับแบบยิงกับปึ้งๆเลยนะคือเนี่ยอันนี้ก็เป็นโบนัสท้ายคลิปนะครับใครที่ดูมาไม่ถึงตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรก็พลาดไปนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับ นะก็เป็นประมาณนี้นะครับปืนเนาะแล้วกระสุนแม่งแบบไม่จำกัดด้วยทุกคน เฮ้ยมึงโกงเกินนะครับเมื่ออันนี้ผมไม่ได้ bug skill power miracle นะเห็นปะ ยิงกันปกติเลยทุกคน แต่ถ้าเรายิงไม่โดนอะไรเลยมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเรายิงโดนมันก็จะกระสุนไม่จำกัดนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อืม
อ้าวเฮียกดอีโมจิผิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม see you.